จันยังไงที่สองสองไปเลย19 9ไหลไปเลข9โอ้โห ผู้สาวตัวนี้บินมาตอกหลังเลย
พี่ติดเลย ติดเลย ไม่ต้องถอยเยอะ ไม่ต้องถอยเยอะ ไม่ได้พูด
เอาละครับธรรมรัตน์ วางยาวขึ้นมาแหม่มงชิดจังหวะนี้ มาติดจันจันเอ้า ทวักเข้ามาได้ ลูกนี้ สันนึก ท่านมีเวลาแค่20 นาทีไปแล้วจันจันจิ้มแถวสองโอ้ยยังไงครับ สายแท็กมาตะนึกดีแถวสองมาแล้วก็ซัดลูกนี้เรียบ แหม่เชิดคืนหลังนะครับ มาที่เสาโตลูกนี้ โอ้โห เกือบ ยกมาให้แม่จะโขงไม่ได้ เอามาแถวสองมาที่กัดกัดยิงแล้วสกัดปัดขึ้นมาที่ซัดลูกนี้โอ้โหเสาโต super save เลย นาที มาที่เก้า แต่ลูกนี้ เดินวางยาวขึ้นมา แม่ผู้สาวโตรับไว้สบายแล้วก็ทำแล้วก็สร้างโอ้ โหได้ลากเลื้อยมาให้บังเรียบร้อยหมายเลข21จบเกมครับโอ้โหเป็นว่า ทำรับก่อสร้างเอาชนะ แจ่มจันทร์สเตเดียมไป3-0ครับ เชิดหัวขึ้นมาอยู่ที่บริสุทธิ์ ลงแล้วลูกนี้โอ้โหได้แปลง่ายๆเริ่มสันนึก มาที่มนัส ยัดมาจังหวะนี้อ้าวมาในกว่าซ้ายจี้ลูกนี้ก็เรียบร้อยแล้วโอ้โหนี่ครับเจ้าเอมาเลข16วางยาวสิทธิ์รักนี่ โอ้โห นี่ ยังยิงแล้วโอ้โหนี่จันก็ยิงลูกนี้เข้ามุมเสาเอง ยังไง มาแถวสองโอ้โห ไม่เข้ามาที่จะเป็นมันยิงแล้วลูกนี้โอ้โห เข้ามือสาวเต อย่าออกง่ายๆแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับ ตัวผู้เล่นสำรองนี่มาให้ครบตามโควต้านี่ถือว่าได้เปรียบนี่กันมาที่นี่สิบเก้า ชนเสาสนั่นเลยครับเสียใจไหลง่ายๆแล้ว23แถว2แล้วก็
ช่องระหว่างนี้แหละ
โอ้โห เจ้าเอครับโอ้โห นี่ครับแล้วก็จบเกมครับ
ครับ
จะเป็นรอบ10ทีมสุดท้าย มานัดนี่แทงยาว ลูกนี้จะมาสันนึกเกม เรียบร้อย สุรชัยนี่ครับมาลงวางยาวขึ้นมา ผู้สาประตูด้วยปล่อยให้ออกหลังไปครับอ้าวอ้าวอ้าวยังไม่ออกยังไม่ออก ยังไงครับแม่ เสียเป็นลูกเตะมุมไปเฉยเลยนี้ มาแล้วเจ้าลูกสองยิงโอ้เข้าลูกสามมือ
มาแล้วธรรมรัตน์ไหล เรียบเรียบ
เอาน้ำลงไปเลย อะไรเข้ามายุง ไม่ใช่อ๋อ ไอ้ที่โคนนี่แหละ
รอสัญญาณครับรอสัญญาณ
เอาครับดูครับ ชักลูกครับลูกแรกจะมาก่อนครับบ้าง โอ้ ดังดิบมาที่เจ้า กุ้งแถวสองมาให้ดีเลยเลยต้องจิ้ม
โก้โก้โก้
มา1-2 1-2แล้วหยอดหนึ่งหนึ่ง
เอาแล้วกลับมาเท่ากันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทดเวลา2
นาที โอ้โหครับก็เลยยกยาวขึ้นมาใหม่แล้วได้ทางขวาไหลมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้ำไม่ได้ดาวสองคนนี้ตามหลัง2-0แต่ตอนนี้พลิกแซง3-2เอาแล้วพอดีพลิก ทิ้งไปแล้วไม่ถอยลง
จบเกม
จะเป็นรอบ10ทีมสุดท้าย มานัดด้วยแทงยาว ลูกนี้จะว่าสันนึกเกล เรียบร้อย สุรชัยนี่ครับมาลงวางยาวขึ้นมา ผู้สาประตูด้วยปล่อยให้ออกหลังไปครับอ้าวอ้าวอ้าวยังไม่ออกอ้าวยังไม่ออก ยังไงครับแม่ เสียเป็นลูกเตะมุมไปเฉยเลยนี้ มาแล้วเจ้าลูกสองยิงโอ้เข้ามือสามมือ
จังหวะนี้มาแล้วธรรมรัตน์ไหล เรียบเรียบ
น้ำลงไปเลย อะไรเข้ามายุง ไม่ใช่อ๋อ ไอ้ที่โคนนี่แหละอ๋อ รอสัญญาณครับรอสัญญาณ เอาครับดูครับ ชักลูกครับลูกแรกจะมาก่อนครับบ้าง โอ้ ดังบิ๊กมาที่เจ้า กุ้งแถวสองมาให้ดีเลยดีเลยต้องจิ้ม
โก้โก้โก้
มา1-2 1-2แล้วหยอดหนึ่งหนึ่ง
เอาแล้วกลับมาเท่ากันแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ทดเวลา2
นาที โอ้โหครับก็มียกยาวขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้ทางขวาไหลมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้ำไม่ได้ดาวสองคนนี้ตามหลัง2-0แต่ตอนนี้พลิกแซง3-2 เอาแล้วคดีพลิก ทิ้งไปแล้ว
ถอยลง
ใครจะเข้าไปเล่นในรอบ semi-final กับปลายบางครับดูครับ ก็ยืนยันเป็นที่เรียบร้อยครับสวนผักนะครับ ข้อ1-2แต่ว่านี่คือท่านสุดท้ายตัวเซตเกมมาใหม่ ตีมาเล่น วันหวานเอามาเจอมันก็กระโดด ไหล
ไหลมาแล้วขวาขวาแล้วโอ้ย
รีบไปก่อนนะ พลิกตัวได้สวยมาแล้วไป1-2 ล็อก ล็อกแล้ว เรื่องนี้ยังเสียนิดเดียวไม่ นี่ครับแต่ตีแล้วเอาเชียร์ สุเดช
โต๊ะปิดแล้ว
จะแทงลึกดิ
โอเคได้
โอ้โห ขาดไฟนิดเดียวมาแล้วมาบอลหวานยาว โอ้โหสกัดมาแล้วก็คนเดียวได้ยังไงโอ้ย โอ้ โห ลูกชิป แลกกันเลยแลกขึ้นมาหวานยาว โอ้โห ต้องทัน และจบเกม
จนถึงดีกาอีกแล้ว
ดีกาอีกแล้ว
ตาลาย
ไม่ลายตาลอยเลย
เอาแล้วมารับชมจุดโทษครับใน ธรรมรัฐก่อสร้างครับกลางสนามเลยครับธรรมรัฐก่อสร้างครับเชิญครับ
ใช่ครับ9 ท่านครับ9 ท่านเลยนะครับ
9 ท่านครับเชิญครับ
อธิบายเชิญ9 ท่านครับ
และคู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวเลยนะฮะรอบ semi-final ระหว่างทางด้านของคนด้ามขวานกับ 90 Family
ใช่ครับ
เตรียมตัวได้เลยนะฮะ ไปรอบริเวณในสนามได้เลยครับ 90 Family กับทางด้านของ คนด้ามขวาน ชุม
เซฟ
เอาแล้ว match point ของ ธรรมรัฐก่อสร้าง เป็นธรรมรัฐก่อสร้างผ่านเข้าสู่รอบ semi-final
ไปเจอกับไบบอลครับ
ครับ
เป็นครับเจ้าเกียร์นี่ติดเกมยังไงพันดีโก้คุณได้ เดี๋ยวปั่นเทนโอ้โห นี่ครับพี่ครับที่มาแล้วเลย
โอเค นะฮะก็ต้องบอกไปเลยว่าถ้าไป ปีนปิดบังผู้
แล้วก็สบาย
นะฮะปิดบังผู้รักษาประตูโดยที่ระยะไม่เกิน6 หลาเนี่ย ถ้าได้ประตูเนี่ย ผู้ตัดสินจะริบสกอร์คืนทันที นะเพราะว่าไปกีดขวางการเล่นของผู้รักษาประตู
ดูครับโอ้โหพี่สาวตัวเอง
แต่จังหวะนี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าพวกเดียว
ไปแล้วจ้าเอ ไปกับซ้าย
มา ขออยู่ให้ทางซ้ายและยกขึ้นมาก็
ถึงผู้สามตัว
เอาครับเริ่มเล่นกันได้ครับสำหรับธรรมรัฐก่อสร้าง โอ้โหดูครับแม่น่าจะไม่รีบไม่เร่งครับนี่ครับมา
นี่ครับ
ชวนไปเล่นกันที่จุดโทษหรือเปล่า
ใช่ครับอย่างนั้น
เอาครับดูครับ
นี่ครับวางยาวแล้วโบ๊ะแม่ แล้วจบเกม ไม่น่าเบรกครับยิงเลย โอ้โห นี่ครับ
ฝนตกไปพี่ดาวเก็บถ้วยก่อน
โอ้โห
ฝั่งนี้ไม่โดน
ไม่เขาต้องคุยกันเองดิ
2-1 มาเป็นทั้งหมด โอ้โหสลบอยู่ตรงนู้นอ๋อ
ไม่เข้า
อาโต
เรียบร้อย
เป็นผลมาแล้ว